หนิงปณิตา ยอมลดข้อตกลงให้ จิน สามีเหลือเพียงแค่สองข้อทุกอย่างเพื่อลูก หนิงปณิตายอมลดข้อตกลงให้กับจินสามีเหลือเพียงแค่สองข้อทิ้งเงินสิบล้าน ทั้งหมดเพื่อลูกสาวคนเดียว หลังจากที่หนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจแบบเต็มๆสถานะปัจจุบันกับสามีจินจริน ที่ตอนนี้ยังคงเป็นสามีภรรยา พร้อมกับได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่ารอเพียงเอกสารข้อตกลงเท่านั้นอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการจบสถานะคู่ชีวิตเหลือเพียงเป็นพ่อแม่ของลูกสาวคนเดียว ก่อนหน้านี้หนิงได้เผยถึงข้อตกลงกับจินสามีไว้หลายข้อด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดเพื่อลูกสาวเท่านั้น โดยระบุถ้าหย่า หนิง ได้รถได้บ้านพร้อมที่ดินที่อยู่จินจะออกไปเอง แต่ยังมีสิทธิในบ้านหลังนี้และเจอลูกได้ปกติ เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก ไม่ทำการว่าร้ายอีกฝ่ายให้คนเข้าใจผิด ห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกัน ไม่ว่าทางกายหรือวาจารับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิตค่าเรียนทำกิจกรรมค่าใช้จ่ายในบ้านจีน ตกลงจะโอนทรัพย์ทั้งหมดของตัวเองให้ นิรินทร์ เมื่อถึงแก่มรณกรรม ล่าสุดข่าวบันเทิงช่องแปดได้เปิดเผยว่าหนิงได้ยอมลดข้อตกลงเหลือเพียงสองข้อเท่านั้นคือ ขอบ้านที่อยู่ปัจจุบันและค่าเล่าเรียนจนจบของลูกสาว ซึ่งก่อนหน้านี้จิน มีการเพิ่มค่าสินไหมให้ทั้งหมดสิบล้านและจะจ่ายรายเดือนเดือนละ หนึ่งแสน บาทตลอดชีวิตของหนิง แต่ได้ยอมทิ้งข้อตกลงดังกล่าวไป และยืนยันว่าทั้งหมดนี้เธอทำเพื่อลูก